มารีวิวเรื่อง ที่ถูพื้นนะคะ ยี่ห้อ Easy Mop นะคะ Smart Tank ดีมากๆค่ะ มาพร้อมด้วยอุปกรณ์ที่เป็น ผ้าถูพื้นถึง สี่ อันนะคะ ดียังไงมาดูกันนะคะ
มี น้ำยาด้วยน้ำยาแถมน้ำยา
Easy Mop มีน้ำยาอีกสองขวดนะคะ
อืม
สามารถทำงานได้สองแบบนะคะ ปั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบโชคอัพ นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้เท้าก็ได้ ที่หมุนของเท้าเนี่ยแข็งแรงมากสังเกตนะคะ จะทำด้วยสแตนเลส อันใหญ่ หมุนง่ายมากเลยค่ะ มีช่องบรรจุน้ำยานะคะ สามารถใส่น้ำยาได้ อ่ะฉีดเข้าไป ปิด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 ในน้ำนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดผ้า นะคะ นี่มีที่ทำความสะอาดผ้าด้วยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปทำความสะอาดผ้าเสร็จแล้วก็ยกฝาลงไป
อันนี้ก็ทั้งปั่นทั้งเหยียบได้เหมือนกันเหรอ
อ่าใช่ทำอันนี้อ่าต้องเหยียบเอาค่ะ ต้องใช้
ปั่นปั่น
ปั่นไม่มั่นใจต้องลองดูก่อน ปั่นก็ได้ค่ะ ยี่ห้ออื่นจะทำไม่ได้นะคะส่วนมาก
เหยียบ เหยียบเอาก็ได้เหรอลองเหยียบสิ
เหยียบได้ แต่ยี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนมากจะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหยียบได้
ต้องดูตอนที่มีน้ำนะคะ เท่าที่ทำดูตอนนี้สบายมาก
อันนี้ปั๊มเอา
สุดยอด
อืม
นะคะดูสิคะ ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ด้ามจับเนี่ยแบบหมุนได้รอบทิศทาง จับถนัดมากมีลักษณะที่เป็นแบบ ทำให้เราจับแล้วมันไม่ลื่นเนาะ ถูพื้นได้สะดวกมาก ช่วงนี้แถมข้าวด้วยนะคะ อีกหนึ่งหนึ่งห่อ หนึ่งกิโล
ราคาเท่าไหร่คะ
ตาชาละวัน เอ่อหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ส่งถึงบ้านนะคะ
ที่ไหนโอช็อปปิ้งเหรอ
โอช็อปปิ้งค่ะ เนี่ยดูตัวอีกด้านหนึ่งของถังนะคะ จะมีที่ปล่อยน้ำด้วย ตรงนี้นะคะ ปล่อยน้ำ
อ๋อ ปล่อยยังไงอ่ะ
ก็โยกออก โยกอย่างนี้น้ำก็จะไหลออกค่ะ
อืมโยกเฉยๆใส่การโยก มีที่ลากด้วยยังไม่โชว์
มีที่ลากด้วยนะคะ เวลาเราไปไหนจะไปถูที่อื่นเราก็ลากไปนะคะ
อืม
ดีไหมคะ
ดี
ยอดเยี่ยม
จากการใช้ อุปกรณ์ชนิดนี้มาหลายยี่ห้อแล้วโอเคไหมคะ
ยี่ห้อนี้เลิศที่สุดค่ะ เท่าที่ซื้อมาเพราะว่าถูกใจที่มีผ้าเปลี่ยนถึงสี่ผืน
ผ้าผ้าเปลี่ยนถึงสี่ผืนใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็มีน้ำยาให้ด้วยนะคะ ราคาอาจจะดูแพงกว่ายี่ห้ออื่นเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ว่าลักษณะของคุณภาพของของเนี่ย ทั้งถังสแตนเลสแล้วก็พลาสติกเนี่ยมีความ เนียนเนียบ <laughs> ใช้ดีมากๆ
เนียนเงียบกันเลยค่ะ
เนียนมาก
อันนี้คือลักษณะของขนมัน
ของแบบว่าดูมีคุณภาพมากนะคะ
ขนมันเนี้ย
ขนมันก็อาจจะไม่แตกต่างกับยี่ห้ออื่น แต่ฝาตรงนี้จะเป็นสแตนเลสนะคะ ยี่ห้อบางยี่ห้อจะเป็นพลาสติก
อืม อ่าตรงนี้จะเป็นสแตนเลส เปลี่ยนหัวยังไงคะ
เปลี่ยนหัวก็ทำอย่างนี้นะคะ ทำยังไงอะ ทำไม่เป็น เดี๋ยวค่อยมารีวิวได้ไหมคะ
อันนี้ใส่น้ำลงไปแล้ว เป็นไงคะ ถูแล้วรู้สึกไง
สนุกมากเลยค่ะ มีความสุขในการถูบ้านมากๆ
อย่าไปถูตรงรกๆมากนะคะ
กำลังรีวิวใช่ไหมคะ โอ้ผ้าแบบเกลี้ยงเกลาค่ะ
อืม
แล้วก็ หมาดด้วยค่ะ ไม่เฉอะแฉะ
ไหนหันผ้าขึ้นมาดูหน่อยสิคะ อืม โอเค โอ้โหบ้านรกมากเลยค่ะ
ไม่ฝุ่นเหรอ เสร็จยัง
อ่ะ ลองมาล้างผ้าหน่อยสิคะ
ด้านไม่ค่อยตรงนะ แต่ถังเป็นสี่เหลี่ยมมันทำให้น้ำกระชอกออกหรือเปล่าเนาะ จริงๆต้องคลายเนี่ยให้มันฟรี เวลามันจะได้เบาๆ
โอเค เยี่ยมมาก โอ้ น้ำก็สกปรกดีนะ อืม